คอยครับโหลดได้เลยนางใหญ่เอ้ยเจ้า
โอเค มาเด้อ ไปไปเลยฝนมามา
อ่าคือจากโต๊ะนี่ได้ใหญ่เอ้ย
ตกตะแบบไปเดี๋ยว
ฮะ
ได้เดี๋ยวก็ก็ฟ้าไปฟ้ามาแต่กับซ้ายดอก
คำสาอะไร
เออ
เอาโอ้ย
เอ้าว่าสิเลย
เอาให้น้องขึ้นก่อน
ด้วยเอ้า ไปเด้อ
ย่างขึ้นไปส่งน้องอยู่หอดเฮือนเด้อพุ่นเด้อลุงเด้อ
โอเคไปเด้อ
เอาของกินเมื่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าลุงป้าเอาอา
สบายดีเป็นเป็นผู้เฒ่าแหละเอาหลานนะพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองที่นางใหญ่ สิพาน้องไปตัดผมนะจ้า
แม่นแหละกระเทินอ่าว่าเอามา กินข้าวกินหยังนำแหล้วก่อนสิเมื่อละให้นางใหญ่พาไปตัดผมก่อนซะว่า แล้วก็สิซื้อ อันไข่ซื้อหมี่ซื้อปลากระป๋องกระป๋องขนมแม่นหยังเอาเมื่อ ทางบ้านของน้อง เพราะว่ามื้อนี้นางใหญ่ก็ไปเอาแต่เช้าพู้นน่ะก็มากินข้าวกินหยังแล้วแล้ว
อืม
สิให้เพิ่นลงไป
ไปหาตัดผมเพราะว่าผมก็แทงหมูแล้ว
ตัดผม เพราะว่าผมยาวแล้ว ตัดตั้งแต่ช่วงนางใหญ่พาไปตัดอยู่ร้านนั่นพู้นเนาะแต่เหิงแล้ว
อะไรหึงแล้ว
ก็ผมยาวแล้วมีแต่ สิให้นางใหญ่ พาพาน้องเพิ่นไปตัดผมก่อน ยังดิ้นขมุกขะเมาอยู่กับน้องมุกอยู่อวยไปให้ป้าลุงเพิ่นเบิ่งดูลูก
เพิ่นดีใจเนาะได้ดีนำน้องมุก
เฮิงๆเลยย่างมาถามเอื้อยละน้อยได้น่ะ
หึงหึง หึงหึงเนาะถามมาหาเอ้ยน้อยไปสิเด้อเอ้ยน้อยไปสิเด้อ สบายดีกล้องแน่ไว้ สบายดีไว้ไว้ น้องมุกสบายดีไว้ไว้
สบายดีจ้าพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนเด้อจ้าวันนี้ก็มาพบกับน้องมุกอีกแล้วเด้อจ้าวันนี้
สบายดีไว้น้องมุกสบายดีเลย
สบายดี
อืมสบายดี
ผมก็ยาวเลยมันเลยตัดทาง ตัดเลย ตัดได้เลย ตัดโลดเลยบ่ เออ ธรรมดานะ มาเห็นตัวอาจจะได้ ดีเลย ผมผมเลยบ่ นี่เอง
ชื่อใคร ขนมแน่
ต้องหน่อยไปกินเลย อ่าเรื่องอะไรกันแค่
ทรงผม ชื่อมี สบายดีจ้าลุงป้าเอาอา สบายดีสบายดีเป็นรอบที่
สบายดีนะ
สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีรอบที่สอง
สอง
ลูกก็สบายดีดอกที่สอง
อืมรอบที่สอง
มาแต่ตัดผม มาแต่ตัดผมเลยพี่น้องเอ้ยนี่เด้นี่เด้แต่ว่าเขาจะเฮ็ดยังเฮ็ดยาวอยู่ตัวเนี้ย
มีซับ มีซับอะไร
ยามันมานั่นให้นางยายพาไปตัดใหม่ค่ะมันยาวอีกว่ะ
หรือว่ายิกคอยอยู่
<laughs> ยิกไอ้นางยาย
แน่ ยังไงก็พาน้องลงไปตลาดที่นี่นะจ้าพี่น้อง
นางยายพาน้องลงไปตลาดได้ยังแหน่เพิ่นว่าอยากได้ของกินบ่กินอยู่เฮือนว่าเพิ่นว่า
มื้อนี้มื้อนี้อิ่มแล้วบ่ถามอิ่มแล้ว
นางยายก็เลยว่า
อิ่มจนเอิกว่ะ
กินหมู
เออยังแหง
<laughs> กินหมูกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
แม่
บ่ได้ฟังเพิ่นฮ้องเพลงเนาะเพราะว่าอ่าตอนแม่นอวยกล้องไปใส่แล้วเห็นแต่น้องมุกบัดแม่ปิดกล้องแล้วเพิ่นว่าร้องเพลงนำน้องมุกว่าอยากกินหมูกระทะทะ
แล้วก็ หมูกระทะ
<laughs>
นี่ก็
มีหยังแหน่นางไง
เป็นมี่มีแกะหนึ่ง
มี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 แล้วก็มีไข่มีขนมขนมนี่ก็น้องมุกว่าแกะกินบ่ฮึๆว่าเอามื้อแกะอยู่เรือนเพิ่นว่าก็ปล่อยให้เพิ่นมื้อแกะกินอยู่เรือน
เนาะ เอาเยิน
น้องมุกว่าแกะกินบ่ว่าบ่บ่เอามื้อกินอยู่เรือนได้ว่าเจ้าซื้อใหม่เพิ่นว่า นี่ก็ไข่ พอได้ให้น้องได้ได้กินแหน่เนาะเพราะว่า มันฝนสิตกฝนหยังแล้วย้านมันไป
ไม่
ออกมาซื้ออยู่ในห้างแล้วย้านมันยากละ
แล้วก็ยานรถล่างแน่
ให้ ย้านรถย้านหยังแหน่
นั่งลงนั่งลง
ยิ้มตลอดเลยพี่น้องเอ้ย อยาก
เบิดมื้อนี้มีแต่ยิ้มกับยิ้ม
คันมีเวลาก็ ส่งสิประมาณอีกสองสามมื้อแม่นางใหญ่จั่งสิไปเฮ็ดข้าวผัดให้กินเนาะซื้อกินก็บ่แซ่บอยากเฮ็ดช่วยกันกับนางใหญ่เพิ่นว่าอยากเฮ็ดคือกันกับมื้อนั้นเพิ่นว่า ละ
สวิตสวิตน้ำปลา เจอเค็ม
เพราะว่าแม่ก็ว่าแต่เก่าว่าวันอาทิตย์สิลงเนาะแต่ว่าบัดนี้ล่ะมีการ
ไอ้นะ
ฮะ
เปลี่ยนแปลง
เนี่ยออกบ่
มีการเปลี่ยนแปลงหม้องใดว่า
เจ้านะ
ฮะ
ยังรอท่า
เจ้านะ
ยังรอท่า
กินก่อนแป๊บ
แล่นเอกสารให้เอื้อยละน้อยเพราะว่ามื้อนี้ล่ะเอื้อยนางน้อยเพิ่นได้ใบอัน
อืม
ใบอัน รับรองจากโรงเรียนหลังนั้นเนาะว่ารับเอานางน้อยเข้าไปอยู่โรงเรียนนั้นแล้วแล้วก็ให้แม่แล่นเอกสารมีใบยั่งยืนแล้วก็มี อ่าทางโรงเรียนเพิ่นสิเฮ็ดให้จักแม่นหยังแม่นหยังดอกแม่นางใหญ่ก็บ่จักเนาะ และ เอกสารสิมาฮอดใน บ่แม่นวันเสาร์ก็แม่นวันอาทิตย์ต้องเป็นมื้อวันจันทร์แม่ได้ไปแล่นเอกสาร ให้น้องให้นางน้อย
อืม
แล้วก็เลยบ่ได้ลงเนาะแต่เก่าว่าว่าสิลงมื้อวันอาทิตย์นี่ มีการเปลี่ยนแปลงอีกน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยม่วนบ่มาอยู่นำไอ้นางบ่ ม่วนพี่น้อง มีหอยยิ้มก็ยิ้มไปน้ำมันได้เฮ้ย เด็ก โอ้ยแม่ก็กินน้ำอันนี้น้ำแท้เจ้า
เบิ่งเลยตอน ตอนนั้นนะ
หลาย
ม้วนรอดินรถมันน้องมุก
ขึ้นรถแล้วก็ เออแล้วก็แล้วก็ดึงดึงไปดึงมาพาคอยกับโอ้โหจน ดึงดึงอันนั้น
ดึงหยัง
ดึงอันนี้อยู่
ซีน
ดึงถุงยาง
ดึง เออดึงทงอย่างแบบนี้อยู่ เลิกแล้วแล้วก็ค่อยเลี้ยวไปพาฮ่าฮ่าฮ่าอยู่
เอ๊ะเทินทงอย่างนะพี่น้องเพิ่นเว้า
ไอ้ เฮ็ดเทือนถุงยางว่าดินไอ้นั่นนี่อ้าวฝนสิตกก็ได้นี่ฮะ
เออ
ว่าสิเมื่อให้นางใหญ่เมื่อส่งมีว่าแม่ได้เมื่อส่งอีกนี่ฮะ
ต้องไปส่ง
คนมาส่งก็ได้ เอาคือมือซื้อ
ส่งซื้อฝนจะมาได้ฮะ
อีแม่ไปเลยน้องมุกสิไปนำนี่
อ้าน้องมุมสิไปนำ
อย่าไปนำทันขี่รถใหญ่แหละทันเห็นรถใหญ่ไปไม่เลยแล้วอย่าไปนำ
เห็นรถใหญ่ไปแล้วไปนำมีแต่ลูกเอาเมื่อไปแล้วลูกอัน เฮ็ดกินเด้อนี่เด้อ
อันนี้ แล้วก็แบ่งน้อง
เอาอีก
จากมือสองมือ
เอาอีกสองมือเอาอีกมือหนึ่งสองมือสิให้นางใหญ่หุงข้าวแล้วก็
เป็นข้าวผัด
ไปเฮ็ดให้กิน
แม่
ข้าวผัดอ่า
เนาะ
น้องมุก
ซื้อกินก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
แม่น้องมุกไปนำเด้อ
เอ็ดด้วยนี่
โดยโดยโดย
จ้า
โดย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  โดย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 
ไปถึงหงก่อนบ่
ไป
ไป
เสียงรถมีไหมเสียงฝน
เสียงเออของแม่เราว่าเสียงฝนไปให้เจ้าพากันไปไปลูกไป
ไป
ไป ถือดีๆได้เด้อยันไข่แตกเด้อ มายิ้มถึงมกถึงใจเลยพี่น้องเอ้ย ม่วนบ่ลูกบ่
ยิ้มเบิดมืออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาก่อน
ฮะ มาพี่แหละมาให้อันนี้นะ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไป ก่อนเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนางใหญ่นางน้อยสาวภูไทแล้วก็ฝากห้อยยิ้ม อันแบบบ่ฮุบเลยตั้งแต่เช้าเลยพี่น้อง
กินหมูกระทะกินหมูกระทะยังยิ้มอยู่
<laughs> ถ้า ถ้าไผมาเบิ่งตอนเพิ่นมาอยู่นำนางใหญ่ล่ะสิคือเป็นคือจังซี่นี่แหละพี่น้องแขวเกือบว่าบ่ได้ฮุบเข้าไปเลยนะ
จนแห้งแล้วเดี๋ยวนี้
เอาบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบมุกขอบใจที่เอามาเบิ่งเลยจ้าบ๊ายบาย